สบายดีพี่น้อง สบายดียามเที่ยงพี่น้อง ยามเพล บรรยากาศลมหนาวแต่แดดออกพี่น้อง จักแบบใด กำลังอ่านอ่านประวัติ ชีวประวัติของป้าเพิ่นเนาะ พร้อมทั้งวางพวงมาลาพี่น้อง อยู่เทิงพู้นแหละ แต่ว่าแม่ต้าบ่ได้ขึ้นพี่น้องเอ้ย อันอันนี่มีแต่เจ้าแต่นายเพิ่นเนาะ แม่ต้าบ่ได้ขึ้น เพราะมันจะแคบแน่ คำนับให้อาลัย
เขาพาลุกก็บ่ลุก มันเป็นที่เนาะ เห็นว่าเฒ่ากัน เขาเว้าเขาเจ้าได้ยิน บ่แม่นเว้าบ่ เขาเว้าบ่ให้เขาเจ้าได้ยิน สิเว้าดังปานนี้
อยู่ที่เก็บกระตุกก็จะแม่นงาม แขกคนในงานก็หลายๆพี่น้อง อืม
อันดับที่สอง จากคณะห้องการศึกษาเมืองไชยภูทอง
วางพวงมาลาให้ทางป้าเพิ่น เพราะว่าเพิ่นก็เคยเป็นนายครูพี่น้อง สอนประถมเนาะ อยู่ทางบ้านแม่ต้าเองนี่แหละ
ลาบเหลือเพล เพลเหลือลาบ
ปรุงลาบแล้ว เอาไปตากแดดไว้
ลาบให้แน่
อยู่ดอกปลาแดกบ้านเฮาน่ะ ปรุงปลาแดกบ้านเฮาน่ะ ไคกว่าปลาแดกปรุง ซุปลาบอีกแล้วพี่น้อง กะซามที่สอง ซุปไว้เตรียมยอแขก แขกในงานก็หลายหลาย เตรียมพระ ยาพ่อขึ้นมาแล้ว พระขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วว่าพี่นะ เขาเจ้าเตรียมแล้วเนาะ เออ นี่นะ เพิ่นยกพาข้าวไปแล้วนะพี่ <laughs> บ่มาได้ใดนะ
สี่สิบเอ็ด
แม่น กำลังสิงาม
งามเลยเด้
เออ จักหน่อยกะอีก อีก อีกจักหน่อยหนึ่งเนาะ ได้ใส่ทางหูมัน โอเค โอ้ เฮ็ดแบบนี้กะงามดี
เก็บมาได้นั่นน่ะ สองปุก ปุกเป่า
เออ ไว้แบบนี้ได้บักหลายเนาะ เฮ็ดแนวเอ๊ะกะงามเด้นี่ เหลียวไปไกลๆน่ะ เห็นบ่ นั่นๆๆ เห็นบ่
เออ กำลังสิสุก สุกบ่
เก็บกระตุกพี่น้อง พี่เพิ่นเก็บกระตุก เอาใส่ถุงไว้ได้บ่หลายว่าซั่น อัดนี่เก็บนี่เก็บไว้ได้บักหลายๆ เป็นแนวเอ๊ะพร้อม ปรุงแล้วพี่น้อง ปรุงแล้ว อันนี้ชามแรก ชามแรก เลยนะ
จะ
แซ่บแล้วบัดเนาะ
เขาสิไปปิ้ง
แซ่บจังนัว แม่หัน หันแดนไปดอน
เฮ้ย สิย่อได้
เกียม ก็ย่อข้าวแขกแล้วพี่น้อง หัวล็อกหัวล่อน ใส่จนหมด <laughs> ป้าพี่น้อง ปรุงนัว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  ใส่หลายแซ่บหลาย ขาดบ่ได้พี่น้อง ตัวนี้
เดี๋ยวไปหาเหล็กปิ้ง
นั่นน่ะ เลือก เลือกอยู่ทางหลังนะไผซะ อันนี้น้ำเพี้ยพี่น้อง ทางนั้นย่อข้าวแขกแล้ว ทางแขกก็หลายหลาย
เออ แม่น ไข่เขียดเจ้า น้ำไข่ปิ้งซี้นแล้วไปไว้ใส่เหล็กปิ้ง เหล็กย่างจะไว้ใส่เหล็กปิ้ง
สาละวนกันพี่น้อง ย่อข้าวแขกแล้ว ທາງນີ້ອຸຄະລຸ ອຸຄະລຸອັນນັ້ນ ໝ່າເພຍໄວ້ວ່າຊັ້ນ ຖ້າ ຖ້າວ່າມັນບໍ່ພໍກໍເອົາຫອມລົງ ແລ້ວກໍເຄື່ອງປຸງລົງພ້ອມ ຮຽບຮ້ອຍ
ตัวดิบก็มีบอก นี่ได้กระซ้ำ ได้ได้ได้เข้าออกมานะได้ นั่นน่ะ
ໂລນຍໍເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ຈວກຈວກຈວກແລ້ວ ລາບຂົມມັນ ສົກເຫຼັກພີ່ນ້ອງ ລາບຂົມ ລົງແລ້ວ ລົງຫອມ ຊີມວ່າຊັ້ນ ຊີມມາດູຊັ້ນ ຈັດຕອນຕັບໂລດ ຍັງຍັງວ່າຊັ້ນ ເປັນຈັ່ງໃດ ຈາງ ຈາງວ່າຊັ້ນ ພໍ ພໍ ໂຕ ໝໍ້ແຈ່ວຂົມໆເຈົ້າ ສ່ຳ ສ່ຳສິແຊບນົວບາດ ปะโถ เบิดละสองกะซาม สองกะซามเกลี้ยงตับ
เอาระเบิดไปเด้อ
ข้าวเบิดละ เอาเอาไว้ขั่วแน่เฮ้ย เอาไว้ขั่วกินแน่เด้อเฮ้ยจักหน่อย หือ นั่นโรยหน้าละ ปาดโถ ใจฮ้อนได้นี่นะ
กินแฟนนู้น
อืม มาแล้วเฮาก็กิน ปาดโถ นี่ ชามที่สาม ชามที่สี่เนาะตอนนี้ รอบสุดท้ายบ่นี่ เห็นบ่ คนก็หลายอีหลี เห็นบ่เนี่ย พู้น พู้น ทางพู้นอีก ฮะ อ่า พนักงาน ตวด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 จวดจวด โอ้ย รอบสุดท้ายบ่นี่ มันขมๆอำลำแล้วบ่ คนตายบ่เอาเรื่องเลย แน่ เบิดเลย <laughs> บ่ได้เบิด <laughs> หือ หือ เบิด
ใส่ถ้วยปิดไว้ไม่แล้วเราไปทำเองแล้ว
ป้าดโต กะทองถืกแขะออกมาบัดนี้เบิดว่าซั่น <laughs> ฮะ
มา อวยมาซีมบาด
มาซิมว่าซั่น ซิมบ่ซิมก็แซ่บแล้วนะน่ะ ซามน่ะก็เบิดอีกแล้วน่ะ โห เอ้า โห เกลี้ยงไปละสามซาม เอาจ้องอย่าไปเบิด นี่ก็ซามที่สี่แล้ว รอบสุดท้ายแล้ว โอ้ จางหน่อยหนึ่ง เราสิเอาหยัง เราสิวางกระโตกเรา อืม นั่น น้อยนะ เด้นี่เขาเด้น่ะในถังแดงๆ อืม บ่เบิดดอกนั่นน่ะเขาเจ้าหิวไหม นะเพิ่มเพิ่มผักหอมหลายๆเนาะ เอาเขาแขกเลยทางนั้นพี่น้อง อาหารก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย สมแขกเลย ซ้ำกับซ้ำเกี่ยงตับซ้ำที่สี่กำลังตัก
ทำสิหาได้หมด
เกี่ยงตับ คนก็หลาย
นวมไปเอาหมอมาลูก นี่นี่นี่
จะกลับมาได้